ไปดูอันโทนี่ดีกว่า
โอ้ยังไงสรุป
โอ้โหอันนี้ได้ถือว่าเป็นเรื่องที่ใหญ่เลยนะฮะสำหรับทางฝั่งของเดอะหมุน เพราะว่าเมื่อวานนี้กลับมาที่เมืองแมนเชสเตอร์เรียบร้อย
ครับ
นะครับคนอาจจะงงว่าโอ้โหกลับมาเหมือนปลอมตัวเลยนะฮะเพื่อไปให้
อืม
ปากคำกับตำรวจนะครับแล้วคุยกันมา5ชั่วโมงข่าวบอกว่าอันโทนี่ ก็พูดหมด แล้วก็ออกมาพร้อมกับสีหน้าที่ดูดีทีเดียว
สีหน้าเนี่ยบ่งบอกถึงความเขาเรียกอะไรคือ อันเนี้ยแอดมินปอปิดหูหน่อย <laughs> อุตส่าห์ส่งสัญญาณ คือแอดมินปอเนี่ยได้ให้ทัศนะไว้ได้อย่างน่าสนใจเขาบอกพี่ถ้ามันเป็นเรื่องจริงนะป่านี่ไม่ออกมาสู้หรอกเงียบๆไปถูกไหมนี่เขาออกมาเต็มที่เลยออกรายการแล้วก็แบบเหมือนยืนยันความบริสุทธิ์แล้วตอนแรกอ่ะมี3ใช่ไหม
เหมือนกรีนวูดอ่ะ
รู้สึกหลุดไปแล้ว 2 เรียบร้อยไปแล้ว
สองเรียบร้อยไปแล้วไม่มีอะไรเลย
ไม่มีอะไรเลยนะอยากได้ซีนแล้วก็ปรากฏซีนแย่มากแล้วก็หายไปแล้วแต่คนเดียวที่แค้นฝังหุ่นแล้วไม่ยอมคือแฟนเก่าเขาใช่ไหมกับเขาชื่ออะไรนะคาบาลินคาบะ
คาวาลิน ใช่ครับ คาวาลิน
กาบอะไรสักอย่างอะแฟนเก่าเขาใช่ไหมจำชื่อไม่ได้
ฮะ ใช่ คาวาลิน
คนคาวาลินนั่นแหละที่แบบแค้นฝังหุ่นยังไงก็ไม่ยอมฟ้องที่บราซิลแล้วมาฟ้องในอังกฤษด้วย
ครับ ใช่ฮะ
นะคะที่บราซิลเนี่ยก็คือยัง ไม่ได้มีอะไร
ครับ
แต่ตอนนี้ก็ต้องมาเคลียร์ที่อังกฤษ แล้วก็อย่างที่เห็นว่าอันโตนี่ก็กลับมาแล้วก็เข้าให้การกับตำรวจพูดหมดอย่างที่ป๊อปบอกฮะ ทีนี้ออกมาถ้าหน้าตา ดียิ้มแย้มก็อาจจะเป็นสัญญาณที่ดี
ดูมีความมั่นใจเขาบอกอย่างนี้ฮะคือผู้ร้ายปากแข็งมันก็เยอะแต่ว่าจากการวิเคราะห์ของพวกสื่ออังกฤษเนี่ยเขาบอกตั้งแต่ตอนที่อันโทนี่ไป
ค่ะ
เปิดใจกับ สื่อในบราซิลอะ
ค่ะ
แล้ววันนั้นเป็นผู้หญิงอันเนี้ย
คนนี้ที่น้ำตาไหลร้องไห้
แล้ววันนั้นเป็นผู้หญิง เป็นคนสัมภาษณ์
อ๋อผู้หญิงก็ขยี้เลยใช่ไหม
<laughs> โดนจี้เละ แต่ตามที่เขาเรียกว่าอะไรนะที่เขาดูพฤติการของนักโทษอ่ะเขาวิเคราะห์เอาเลยนะเขาบอกว่า
อืม
ดูทรงแบบเนี้ย มีโอกาสที่ครึ่งครึ่งเลยนะ ถึงขนาดเอาอันนี้ข่าวลือไม่รู้พูดได้วะนะเขาบอกว่าผู้หญิงมีการโดนตรวจสอบเป็นไบโพล่าด้วยหรือเปล่าด้วยนะ นะตอนเนี้ย
อ๋อเหรอ
<laughs> อันนี้ยังไม่พูดแล้วกัน
ก็
เดี๋ยวค่อยไปว่ากันเพราะว่ามันเป็นข่าวลือไปเรื่อยเอาเป็นว่าณตอนนี้ตามคดีก็คือมาให้ตำรวจแต่คุยกัน5ชั่วโมงเลยนะฮะ
ค่ะ ก็เดี๋ยวรอดูแล้วกันว่าผลจะออกมาเป็นยังไงแต่ก็
เอางี้ดีกว่าถ้าไม่ผิดต้องรีบจบนะไม่นั้นอนาคตก็ไปอีกนะ
ใช่ ใช่ไม่งั้นก็ภาพลักษณ์มันก็เสีย แต่ว่า ก็ต้องให้ความยุติธรรมกับทั้งสองฝ่ายนะอันนี้พูดในฐานะแบบ
ใช่ครับ
เราก็ไม่ได้อยากกิน อาหาร
ใช่
<laughs> อาหารสุนัข
เราก็ไม่รู้ไง
เราก็ไม่รู้ไงว่าเขาใช่แล้วเราก็ไม่รู้ว่าการเลิกกันสมมติเลิกกันไม่ดีอย่างเงี้ยอีกฝ่ายก็พร้อมแค้นแก้แค้น
ตอนเขาคบกันไม่รู้เป็นยังไงไง เพราะว่า พูดทุกอย่างเลย
เหมือนกัน
แล้วเมื่อวานผมไปนั่งอ่านอันโทนี่บอกมั่นใจมากไอ้วันที่เขาบอกว่าผมทำร้ายเขาในรถอ่ะผมไม่เจอเขา
อัน
อันเนี้ยบอกไม่เจอมาเจอกันทีหลัง
อ่าอ่า อืม
อันเนี้ยก็ ซึ่งอันนี้เกิดในอังกฤษ
อ่
วัดกับตำรวจก็มีหลักฐานแน่นอน
ใช่ก็
นะครับ
ขึ้นกับการพิสูจน์ตัวเองนั่นแหละว่าจะยังไงก็แฟนๆแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็ลุ้นกันนะคะเพราะว่า
มี
อันโทนี่จริงๆก็ มีประโยชน์อะ
โอ้ทุกวันนี้ไม่มีปีกขวาเลย
ทุกวันนี้แบบได้แต่ยกมือไหว้ว่าแบบอย่ามีอะไรอีกเลย
โอ้โหตอนนี้ใครมาเล่นปีกขวานี่เขากลัวแล้วตำแหน่งอาถรรพ์แล้วเนี่ยมัน3 คนซ้อนๆเลย
เออ ใช่ แบบ
ซานโชกรีนวูดอันโทนี่เนี่ย
ใช่ซานโชก็ยัง
นี่ดีได้มาซิยาไม่เล่นขวา
คาราคาซัง
โอ้ซานโชจบแล้วบ๊ายบาย
นะคะ bye bye ละคาราคาซังแหละแต่คิดว่าไม่น่ามีอนาคตแล้วล่ะจบแล้วล่ะนี่ขนาดตำนานเข้ามาช่วย
โอ้ รอยคีนบอกขอโทษไหม
พูดให้ก็ไม่ฟังนะเออ